ถ้ามาเพื่อความสบายไปทำงานที่อื่น แล้วเรามาทำงานร่วมกันแล้วเราทำงานทุกวันอย่างหนัก สุดท้ายเราเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงโลกได้ใช่ไหมครับจริงๆบริษัทที่เป็น great company เนี่ยบริษัทที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคล้ายๆกับลัทธิเลยนะครับขออธิบายหนึ่งอย่างครับที่คิดว่าเราเก่งที่สุด
ความจริงผมจะต้องมีชุดประจำชาติมานะครับ เป็นชุดชาวดอย <laughs> อ๋อ
เราจะขึ้นทุก
ขึ้นไปอีกเอ่
ทุกสี่ปีจะเกิดปีทองของ
อ
Bitcoin ปีที่แล้วนี่ให้โบนัส สอง ครั้งต่อปีนะครับ ครั้งละประมาณ หก เดือนก็รวมๆก็ประมาณสิบ สิบสอง เดือน
โบนัส สิบสอง เดือนเหรอครับ
ครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ผมขอใบสมัครเดี๋ยวนี้เลยครับ เอาเริ่มอย่างนี้ก่อน คือ Bitkub ที่โตเร็วมากนะฮะซึ่งผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของ Product ที่ดีอย่างเดียว คือ Product มันต้องดีด้วยแหละ การฟอร์มทีมเพื่อให้บริษัทเติบโตได้รวดเร็วอย่างนี้เนี่ย มีเคล็ดลับอย่างไรหรือมีการยังไงถึงทำถึงทำให้ได้ทีมที่ช่วยกันทำให้โตเร็วได้ขนาดนี้
จริง ๆ มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้ Bitkub ประสบความสำเร็จ ซึ่งอย่างแรกเลยคือ timing ด้วยครับ
อ๋อจังหวะดี
จังหวะดีครับ เราอยู่เป็นคนแรก ๆ ที่ทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ
ครับ
แต่มันเป็นเทรนด์ของโลก แล้วอย่างที่สอง factor ที่สำคัญที่สองเลยคือทีมครับ เรามีทีมที่เสริมซึ่งกันและกัน คือ complement กันได้ใน skill ที่ต่างคนต่างขาด
อืม
แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ
ครับ
compromise
อืม
นะครับในอันนี้ถ้าพูดถึง leadership structure ก่อนนะครับเราต้องมี
ครับ
leadership structure ที่โครงสร้างที่แข็งครับ
ครับ
และโครงสร้างที่แข็งคือเป็นทีมที่ complement กัน มีเสริมเสริมสิ่งที่ที่ต่างคนต่างขาด แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเลยคือ
ฮะ
compromise ยอมซึ่งกันและกันได้
ยอมถอยคนละก้าวยอม
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นสตาร์ทอัพทีมแตกใช่ไหมครับ ช่วงที่แบบกัดก้อนเกลือกินทีมก็แตก หรือไม่ก็ช่วงที่ชนะมากๆ ก็ต่างคนก็ต่างจะเอาเอาของตัวเองให้ตัวเอง win ก่อนเลยครับ
จำได้เลยครับ หนังเรื่อง Social Network เลยครับ <laughs> ทีมแตก
แล้ววันที่แย่สุดๆของทุกคนเนี่ยทุกคนก็ผลัดกันลงเรือ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตัวเองลงเรือก่อนทำยังไงให้ทุกคนผลัดกันลงเรือ
อืม
ทุกคนรอดหมดทุกคน อย่างแรกเลยคือเราต้องโฟกัสที่ leadership structure ต้องต้องแข็งแรงการแชร์ข้อมูลทำยังไงให้ทุกคนเชื่อใจกันนะครับทำยังไงให้ทุกคนกล้าที่จะแชร์
ครับ
vulnerability ของแต่ละคนนะครับของของตัวเองให้ได้
ครับ
พอหลังจากที่เรามี leadership structure ที่แข็งแรงแล้วเนี่ยเราก็ต้องรับทีมที่มี values ที่ตรงกันนะครับเราจะเรียกว่า core values อย่าง Bitkub ก็จะมี core values เจ็ด ตัว ที่ไม่เหมือนกับบริษัทอื่น มันต้อง authentic ครับว่า founder founding team co-founders เป็นยังไงนะครับ
อืม
ดี เอ็น เอ ของคนพวกนี้มันมี values อะไรบ้างที่มีเป็น share values ที่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมครับ เช่นง่ายๆเลยครับ principle ของที่นี่คือเราเป็นคนส่วนน้อยที่เชื่อมั่นในอะไรบางอย่างเหมือนกัน แล้วเรา take action ทุกวันเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนแปลงสังคม เปลี่ยนโลกได้นะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยเราเป็นคนที่เชื่อมั่นใน cryptocurrency ใน blockchain technology ในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อในยุคนั้น
อืม
แล้วเรามาทำงานร่วมกันแล้วเราทำงานทุกวันอย่างหนัก สุดท้ายเราเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงโลกได้ใช่ไหมครับซึ่งถ้าคนที่มี ดี เอ็น เอ พวกนี้มันก็จะ break down เป็น ห้า หก ตัว หก เจ็ด ตัวที่เป็น core value ของเรา เช่น เราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ownership and beyond อันนี้คือคือ core value ที่ที่หนึ่ง ownership คือมีความรับผิดชอบที่สูงมาก แล้วก็คำว่า beyond เนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ ถ้าเราไม่ beyond เราจะจะเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนแปลงสังคมยังไงจริงๆบริษัทที่เป็น great company นะบริษัทที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคล้ายๆกับลัทธิเลยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะบอกได้ไหมว่าเราถึงจุดไหนแล้ว เราลัทธิเราแข็งแรงแค่ไหนแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมีคำพูดของเราเช่น Bitkuber เป็นคนที่เป็น one of us Bitkubby คือย่อมาจาก newbie คือ not not sure ว่าคุณเป็น one of us หรือยังใช่ไหมครับเราก็จะมีโลโก้ที่ไปที่ไหนคนก็ทำโลโก้เหมือนเหมือน Bitkub ใช่ไหมครับอย่างอย่างคาราบาวเนี่ยชัดเจนมากอีกอันหนึ่งที่ไปที่ไหนทำมืออย่างนี้ปุ๊บทุกคนรู้หมดทั้งประเทศ
เออใช่ อ่ารู้เลย
อันนี้คือการ identify นะครับอ่าแล้วก็ self มัน self select คนที่มาอยู่ด้วยด้วยกันพอเรามีคนที่ใช่คนที่มี values เหมือนกัน มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า self policing mechanism พอคนที่เข้ามาแล้วมันไม่ใช่ก็จะออกไปโดยอัตโนมัติ
มันจะรู้ตัวเองว่าไม่ใช่ที่ของเรา
มันต้องเป็นทีมที่เราต้องเน้นทั้งฝั่งของ motivation แล้วก็ inspiration ในเวลาเดียวกัน
ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่ายิ่งอยากเข้ามาทำงานที่นี่แต่แต่ในอีกมุมหนึ่งได้ยินคุณท๊อปพูดเมื่อสักครู่นี้ก็เริ่มรู้สึกโอ้โหแปลว่าที่นี่ถ้าไม่เก่งนี่โอกาสจะได้เข้ามาทำงานเนี่ยน้อยมากเลยและอยากจะรู้ว่าสเปคของคนที่จะเข้ามาทำงานที่นี่นะฮะคุณสมบัติที่สำคัญคืออะไรครับ
Key เลยคือ drive แล้วก็ push ตัวเองตลอดเวลา
เช้าชามเย็นชามเนี่ยไม่มีทาง
ถ้าคนที่มาเพื่อความสบายเราจะไม่ชอบมากๆ
ครับ
เราต้องการคนที่เข้ามาที่นี่เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยกัน
ให้มา งีบตลอด
เราไม่ได้มาเพื่อสร้างความสบาย ถ้ามาเพื่อความสบายไปทำงานที่อื่น แต่ถ้ามาที่นี่คือเราต้องการสร้างความยิ่งใหญ่ ผมไม่เคยเห็นใครที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเกินค่าเฉลี่ยแล้วชิลอะครับทุกคนแบบ beyond กันหมดนะครับในสิ่งที่ตัวเองทำ
จริง ใช่ แหมแต่อันนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบตรวจสอบกันยากจะรู้ได้ยังไงว่าคุณแบบมี drive มีต้องการสร้างความยิ่งใหญ่เรซูเม่มันต้องแสดงออกมาให้ได้หรือเปล่าให้ความสำคัญกับเรซูเม่แค่ไหนอะไรควรอะไรไม่ควรที่จะอยู่ในเรซูเม่เวลาสมัครที่นี่
ถ้าส่วนตัวของผมเองนะครับผมยังไม่ได้มองเลยครับ
ครับ
ไม่ได้มองด้วยว่าใครจบอะไร เพราะว่าผมขนาดจบ Top U ก็ไม่ได้ใช้สิ่งที่เรียนมาเลย
อะไรที่จะมันทำให้เตะตาผู้บริหารที่นี่พอที่จะบอกว่าเรียกมาสัมภาษณ์ทั้งนั้น
ถ้าส่วนตัวของผมเนี่ยจะโฟกัสที่
ครับ
core values มากกว่า พวก values มันเปลี่ยนกันยากครับใช่ไหมครับ
โอเค ซึ่งซึ่งเราจะแสดง core value ของเราตอนวันสมัครงานของเรา
เอาจริงๆนะครับ พูดสัมภาษณ์ สอง ชั่วโมงบอกไม่ได้หรอกครับ ก็แค่ได้พอเดาได้ วิธีที่ดีที่สุดคือทดลองจริง ๆ เลย
ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วก็ประเมินกันไม่ใช่ก็ออกไป
ครับแล้ว Hire slow fire fast เป็น philosophy ที่นี่ครับก็คือจะ
<laughs> จ้างช้าไล่ออกเร็ว
ความจริงมันมัน win-win ทั้งคู่เพราะว่าถ้าฝืนกันเนี่ยชีวิตการทำงานของคนเรามันมีแค่
โอเค
สามสิบ ปีถูกไหมครับเขาอาจจะไปเป็น
ครับ
all star player ที่อื่นก็ได้ ถ้า
อืม
values มันตรงกับที่อื่นมากกว่า เพราะว่าแต่ละบริษัทมี values ที่แตกต่างกัน
อายุเฉลี่ยของพนักงานที่นี่
สามสิบ ครับ
ทราบมาว่าถ้าเข้าถึงรอบลึกๆคุณท๊อปสัมภาษณ์เองด้วยในบางกรณี
position หลักๆครับผมจะสัมภาษณ์เอง
ฟังถึงตรงนี้ก็พอจะเห็นภาพรวมๆว่ามาทำงานที่นี่ไม่ใช่แค่เก่งที่ตัวเราอย่างเดียวเชี่ยวชาญในสิ่งที่จะได้รับมอบหมายแต่ว่าให้เก่งขึ้นด้วยให้ดีขึ้นด้วยให้รู้สึกว่า inspire คนอื่นด้วยน่าตื่นเต้นมากครับแล้วดูจะเป็นงานที่ท้าทายมากแน่ๆอีกข้อเดียวครับทราบว่าที่นี่เรื่องภาษาอังกฤษสำคัญมาก
ก็เราพยายามที่จะตอนนี้อยู่ในช่วง transition ที่ ให้เป็น international company มากขึ้น key อีกอย่างหนึ่งคือ อันที่หนึ่งคือเรากำลังขยายไปต่างประเทศ เราต้องมี international player เข้ามามากขึ้น
เดี๋ยวผมจะมีคนคนหนึ่งจากจะมาทดลองสมัครงานที่นี่ เดี๋ยวก็จะได้รู้กันว่าเขาคนนี้มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะทำงานที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะแอบฟังดูว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
จริงๆต้องเป็น คนคุณคุณปามี่จะเป็นคนสัมภาษณ์เป็นหลัก Chief People
แต่ ว่าคุณท็อปอาจจะนั่งสังเกตการถามคำถามยากๆสักข้อสองข้อ ดูซิว่าเขาจะตอบไหวไหม เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจผู้กล้าตายคนนั้นกันครับ
ช่วง ส่งไปสัมทดลองสัมภาษณ์งานให้ทุกคนได้เห็น feel รู้แนวคำถามแบบ Exclusive ก่อนคุณจะมาสัมภาษณ์จริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
อ่าชื่อเป้ครับผม
ค่ะ ยินดีที่วันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็พี่ชื่อพี่ติ๊กนะคะ เป็น Assistant ซี เอส Manager ค่ะ แล้วก็คุณท็อปเป็น Group ซี
ครับ สวัสดีครับ
อี โอของเราค่ะ เดี๋ยวช่วงต้นนะคะก็จะให้น้องเป้แนะนำตัวนะคะ สั้นๆเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สาม นาที แล้วเดี๋ยวจากนั้นเราจะมาเริ่มพูดคุยกันนะคะ ก็ Good morning, how are you today?
ครับ
So um, we pleased to have you with us today. So could you please let us know a little bit more about yourself and share us about your work experience or education background, please? Yes.
Thank you, คุณติ๊ก and also คุณท๊อป My name is Warapot Ekriyakit and my nickname is Pei. I'm graduated from Chulalongkorn University, Faculty of Communication Arts, and uh, working now I'm working as the uh, freelance producer and also director, doing like many online clips and vlogs, also like doing the commercial advertising.
So um, I would like, since today you're applying for the um, customer support agent with Bitkub, right?
Yes.
I would like to, I would like you to share a little bit more about your customer service experience or any um, part like you feel like you interest in in being a customer support agent with Bitkub, please.
Uh, I have to start with my passion with cryptocurrency. I have a lot of experience like trading and like using all the exchanges and really like passion in this industry, and also about my customer service. I, I used to work as the producer that have to like deal with many, many uh, customers.
Mm-hmm.
So I have to like arrange everything to make it uh, to be finished.
Mm-hmm. Like make it like smooth, like to cooperate with the um, the team and then to make customer happy, something like that, right?
Yes,
Okay.
like that.
So uh, I would like you to give me like an example of a difficult situation or um, some challenging situation that you feel like oh, you've been through this and you use your like uh, service mind like um, skill set for being a customer.
Um, one time I have to work with like uh, Korean customers. They want to shoot the advertising here,
Mm-hmm. Okay.
and we have like the very a lot of situations, and I have to control everything to make it right and to make it done.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, because like it's very stressed that time, everything is very chaotic.
And all I have to do is control everything and make all the setting are going fine and make customers satisfied.
จริงๆ จากที่สัมภาษณ์มานะคะ ก็เห็นได้ว่า part ที่คุณคุณเป้เรียนมากับตำแหน่งที่กำลังสมัครเข้ามาในตอนนี้จริงๆ ก็ไม่ได้มีมี part ที่จะเกี่ยวข้องโดยตรงซะทีเดียวนะคะ ทีนี้อยากจะทราบว่าคุณเป้เห็นตัวเองใน Bitkub ยังไงบ้างคะ กับการที่จะก้าวเข้ามาเป็น customer support agent กับกับทีมของเรา
ในบริษัทองค์กรใหญ่ๆอะฮะ Customer Service เป็นส่วนที่สำคัญมาก
ค่ะ อือฮึ
นั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นจุดแรกที่เราจะต้องเจอกับลูกค้า แล้วเป็นจุดที่จะต้องแก้ปัญหาทุกอย่าง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขามีปัญหา
ค่ะ
ดังนั้นมันเลยมีความท้าทายอย่างแรง ตรงที่เราจะต้องทำทุกอย่างให้มัน smooth เพราะมันคือหน้าตาของบริษัท
คิดว่าจะใช้เวลาประมาณกี่อาทิตย์กี่เดือนหรือช่วงเท่าไหร่ดีคะในการที่จะปรับตัวเองเข้ากับข้อมูลหรือความรู้ที่ที่กำลังจะต้องเข้ามา support เนื่องจากว่าการเป็น customer support เนี่ยจะต้องมีมีความรู้ค่อนข้างลึกซึ้ง
สำหรับผมมองว่ายิ่งเร็วที่สุดก็จะยิ่งดี เพราะว่าการที่เราสามารถเรียนรู้ได้เร็ว
ค่ะ
เราสามารถจะช่วยองค์กรให้ได้มากขึ้นสำหรับส่วนตัวผมมองว่า หนึ่ง อาทิตย์ถึง สอง อาทิตย์มันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เราสามารถเรียนรู้ทุกอย่าง และสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในกระบวนการในการช่วยเหลือกับคนทั่วไป user ทั่วไปได้ฮะ
อือฮึ อือฮึโอเคในสถานการณ์หนึ่งหนึ่งถ้าตีเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าลูกค้าถูกเสมอค่ะคุณเป้คิดว่าคุณเป้จะให้ไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ดีคะ
สำหรับส่วนตัวของผมมองไว้ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึค่ะ
เนื่องจากว่าลูกค้าการที่ลูกค้าเคลมตัวเองว่าลูกค้าถูกเสมอ นั่นแปลว่าเขาจะต้องทดลองด้วยตัวเองมาก่อนแล้ว หรือว่าแบบเหมือนพยายามที่จะค้นหาคำตอบหรืออะไรทุกอย่าง และเราควรจะเป็นส่วนช่วยเพื่อทำให้เขาผ่านพ้นไปได้ ไม่ว่ามีปัญหาจากการใช้แอปพลิเคชัน มีปัญหาจากการผิดพลาดของระบบอะไรต่างๆ คือการที่เขาออกมาเคลมอะไรต่างๆเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาได้ลองพยายามแล้ว แล้วเราก็ควรที่จะรับฟังเขาก่อนว่าปัญหาที่แท้จริงของเขาเกิดจากตรงไหน เพราะบางทีมันอาจจะเป็นส่วนที่เล็กๆน้อยๆที่เรายังอาจไม่ได้
อือฮึ
connect อะไรกับเขามากฮะ
work life balance ค่ะอยากจะถามความคิดเห็นของคุณเป้ว่าคุณเป้มองคำนี้และให้คำจำกัดความความหมายของมันว่ายังไงบ้างคะ
ครับผม สำหรับผม work life balance มันคือการ managing
ค่ะ
ระหว่าง life และ work ให้ดี มันเลยเป็นสิ่งที่ควรที่จะทำให้ทุกอย่างมัน balance กันให้หมด ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวหรือว่าการทำงานนะครับผม
ถ้าติ๊กไปถามเพื่อนของคุณเป้ว่าคุณเป้เป็นคนยังไงคุณเป้คิดว่าเพื่อนๆจะพูดว่าอะไรคะไม่ต้องเป็น part ที่แบบซีเรียสจริงจังเกี่ยวกับงานหรืออะไรก็ได้นะแบบเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
เพื่อนสนิท
ก็จะมองเป็น energetic อ่า enthusiastic
ค่ะ
มีความกระตือรือร้น มีความอ่ามีความตื่นเต้น
เอ่อใน part นี้คำถามของติ๊กก็ค่อนข้างครบถ้วนนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้คุณท๊อปมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ขอบคุณคุณเป้มากครับที่มาสัมภาษณ์วันนี้ครับก็ตั้งแต่ที่คุณเป้ทำงานมาครับตั้งแต่ชีวิตการทำงานมาทั้งหมดเนี่ยขออธิบายหนึ่งอย่างครับที่คิดว่าเราเก่งที่สุด
ขอบคุณครับ
ไม่มีใครสู้เราได้เลยหนึ่งอย่างที่ถ้าจะมาจอย
อืม
Bitkub เนี่ยยังไงก็เก่งกว่าทุกคนใน Bitkub แน่นอนสิ่งนี้คืออะไรครับ
ผมมองว่า passion ผมมองว่าสำหรับตัวส่วนตัวผมคือ passion เป็นสิ่งที่ผมไม่แพ้ใคร เข้ามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ร่วมงานกับในองค์กรที่แบบระดับยิ่งใหญ่ passion เป็นสิ่งสำคัญ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปยังไง แล้วเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวยังไงครับผม
เราตั้งแต่ชีวิตการทำงานมาครับอะไรที่เป็นสิ่งที่เรา messed up ที่สุดเป็นสิ่งที่เราผิดพลาดมากที่สุดแล้วเป็นความผิดของเราครับคืออะไร
อืมการไว้ใจคนมากเกินไป ก็คือสิ่งที่ผมเคยทำมา ก็คือเป็นหัวหน้างานระดับหัวหน้างานรับผิดชอบโปรเจกต์มีครั้งหนึ่งเคยไว้วางใจให้เอ่อคนอื่นรับผิดชอบแทนงานของเรา แล้วเราก็คิดว่าคนนี้สามารถคาดหวังได้ แต่พอสุดท้ายเราไม่ได้เช็คให้มันดี มันจนเกิดเป็นความเลินเล่อครับผม
แล้วเราแก้ไขสถานการณ์ยังไงครับ
ตอนนั้นก็คือจะต้องเรียกประชุมแล้วก็เหมือนกับ brainstorm กันว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาแล้วเราจะแบบผ่านพ้นมันไปได้ยังไง คุยกับลูกค้า คุยหาทางออก solution ด้วยกันว่าโอเค ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้ที่มันพลาดไปแล้ว มันจะต้องทำยังไงเพื่อให้มันแบบสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ไปได้ ไม่ว่าจะใช้เป็นแบบ manpower หรือว่าใช้เป็นแบบเงินหรืออะไรทำอะไรประมาณเนี้ยฮะ
สิ่งที่เรา weak ที่สุดเลยครับถ้ามาจอย Bitkub ที่คิดว่าเป็นจุดเสียที่สุดของเรา
สำหรับจุดเสียของผมผมมองว่าอาจจะเป็นการที่ถ้าจะต้องร่วมงานกับคนจำนวนมาก อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งหรืออะไรต่างๆ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมที่ผ่านมาผมมักจะทำงานอยู่คนเดียว แล้วเหมือนกับว่าแบบคอยแบบเอ่อ manage แต่ละกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยไป มันอาจจะเป็นการยากถ้าเกิดว่าแบบมันจะต้องมาแบบปรับตัว ซึ่งอาจจะแบบมาเป็นการปรับตัวเล็กๆน้อยๆช่วงตอนต้น ผมก็เลยมองว่าน่าจะเป็นแบบจุดที่ถ้าเกิดว่าได้มาทำที่นี่จะต้องแบบมีการปรับปรุงมากขึ้นนะ
แล้วในเมื่อวันนี้คุณคุณคุณเป้มาสมัคร customer support ใช่ไหมครับถ้าผมยกตัวอย่าง situation หนึ่งนะครับสมมติผมเป็นลูกค้าร้านอาหารหนึ่งแล้วกันครับแล้วผมก็สั่งอาหารมาใช่ไหมครับแล้วพออาหารมาเสิร์ฟผมก็นั่งทำงานไปเรื่อยๆพอจะหันมาทานอาหารปุ๊บอาหารก็เย็นหมดแล้วแล้วผมก็เรียกคุณเป้มาบอกว่าช่วยอุ่นอาหารให้หน่อยใช่ไหมครับคุณเป้จะแก้ไขสถานการณ์อย่างนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คือว่าจริงๆร้านอาหารทุกร้านนะฮะต้องการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับประทานอาหารที่อร่อยตามที่คนปรุงหรือว่าเชฟต่างๆเนี่ยตั้งใจที่จะออกมาแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้รับทานตอนนั้นเขาอาจจะติดเอ่อธุระหรือออกไปข้างนอกหรืออะไรต่างๆแล้วเขามาในในตอนที่มันไม่อร่อยแล้วมันก็เป็นส่วนของเราที่เราก็อยากที่จะเอาไปแก้ไขเพื่อทำให้มันออกมาแล้วเขาพึงพอใจครับ
อืมคือถ้าอุ่นอาหารให้ลูกค้าเนี่ยต้นทุนมันไม่เพิ่มใช่ไหมครับแต่ถ้าทำใหม่เนี่ยอาหารที่เย็นแล้วเนี่ยเราต้องเททิ้งทั้งหมดแล้วก็ทำใหม่คือต้นทุนมันเพิ่มเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
เราจะแก้ไขยังไงนะครับ situation
เอ่อในส่วนตัวของผมเอ่อถ้าเกิดว่าจะมีต้นทุนเพื่อที่จะทำให้เขาพึงพอใจมันเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะอย่างน้อยมันก็สามารถที่จะซื้อใจลูกค้าได้ว่าเราไม่ได้ละเลยเขา
ขอบคุณมากครับนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าแบบมีส่วนไหนที่ว่าพูดผิดหรืออะไรไปก็ขออภัยที่นี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับทาง Bitkub ด้วยนะฮะที่ให้โอกาสมาสัมภาษณ์ครับผม
ค่ะ ทาง Bitkub ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Have a good day ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ระทึกใจฮะแล้วก็ตื่นเต้น เพราะว่าเจอคุณท๊อปด้วย แล้วก็เจอคุณติ๊กสัมภาษณ์อีกคนเหมือนกับสองรุมหนึ่งประมาณอย่างนั้น แต่ว่าหลักการสัมภาษณ์ของเขาอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นการกดดันมากเกินไป ถ้าเกิดว่าเรามีการเตรียมตัวมาที่ดี มันก็โอเคเราก็สามารถที่จะตอบตามที่แบบเราตั้งใจให้มันเป็นได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันจะถูกต้องหรืออะไรหรือเปล่า มันก็คือส่วนนั้นก็คือทาง เอช อาร์ ของเขาก็จะเป็นคนกำหนด จริงๆก็ ต้องบอกก่อนว่าสาขาที่มาเนี่ยมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ว่าคุณท๊อปก็เคยพูดเอาไว้ว่ามันไม่ได้แบบหมายความว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ตรงเนี่ยมันจะไม่ได้รับการตอบรับหรืออะไรประมาณนี้ ส่วนตัวก็คิดว่าทำสัมภาษณ์เมื่อกี้ได้ประมาณนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมาก อาจจะสัก เจ็ดสิบสามสิบ ครับ
เมื่อกี้ก็มีเดานิดนึงบอกว่าเห็นลูกค้าถูกต้องประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากจะใช้เป็น scenario ขึ้นมาว่า อย่างถ้าสมมติผมมานั่งทานอาหารอยู่ แล้วอาหารมันเย็นแล้วจะจะแก้ไขปัญหายังไงดี ถ้าลูกค้าบอกว่าให้ไปอุ่นให้หน่อย จริงๆ ตอนแรกคุณคุณคุณเป้ตอบว่าก็อุ่นให้ใช่ไหมครับตอนแรกก็แอบตกใจนิดนึง ก็ทำตามแค่แค่นั้นก็คือก็แค่ meet expectation ของลูกค้า อันนี้มันคือแค่ customer centric นะครับพอลูกค้าอุ่นให้ก็อุ่นให้ แต่สิ่งที่อยากจะให้โดยเฉพาะ position นี้เนี่ยที่จะมา join Bitkub เนี่ยเราต้อง surprise ลูกค้า ไม่ใช่แค่ meet expectation แต่ต้อง surprise ลูกค้า ถ้าไม่ surprise ลูกค้าเนี่ยมันเป็น customer obsession company ไม่ได้คำ ideal answer เลยก็คือเป็นคนที่แบบ natural ที่ตอบมาอ๋อคงไม่อุ่นให้หรอกครับทำให้ใหม่เลยอย่างนี้ครับทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของลูกค้านะครับแต่จะทำให้วันนั้นเนี่ยลูกค้าจดจำร้านอาหารนี้ไปตลอดใช่ไหมครับว่าเขามาเซอร์ไพรส์นะครับทั้งที่ลูกค้าเป็นความผิดเต็มๆเลยนะครับที่แบบมันไม่ใช่ถูกหรือผิดด้วยซ้ำเขานั่งทำทำงานของเขาเองจนอาหารมันเย็นแล้ว ไม่ใช่ความผิดของร้านค้า ทั้งนั้นที่ทำให้ใหม่เนี่ยต้องเสียต้นทุนใหม่ทิ้งทิ้งอาหารไปตั้งแต่ล็อตแรกเนี่ยแต่เป็นการเซอร์ไพรส์ลูกค้า แล้ว goal ของที่นี่คือเราต้องเซอร์ไพรส์ลูกค้าโดยโดยเฉพาะโดยเฉพาะ position นี้ครับก็เลยอยากจะถามเป็น put เป็น situation ให้ให้เข้าใจว่าไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาหมายถึงอะไร
ในมุมมองของติ๊กนะคะ คุณเป้เป็นเป็นหนึ่งใน candidate ที่มีศักยภาพระดับหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเป้จะไม่ได้เรียนหรือแม้กระทั่งทำงานนะคะ ในด้านที่เป็น customer support มาเลยซะทีเดียว แต่ว่ามุมมองที่คุณเป้ได้ได้แชร์มาให้เราเห็นว่ามีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีความสนใจในในการที่จะไปแบบ service หรือว่า take care ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งบาง part ที่ประสบการณ์ที่คุณได้ดีลกับคนกับลูกค้าในในตอนที่ทำ production อยู่อะไรต่างๆ นานาเหล่านี้ค่ะคิดว่าทักษะตรงนี้เนี่ยเป็นทักษะที่ที่ดีนะคะสามารถนำมาต่อยอดได้ค่ะ ถ้าเกิดให้พูดนะตอนนี้เลยมันอาจจะจะไม่ได้สักทีเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆ เดี๋ยวมันจะมี part ที่เราต้องไปดูคะแนนภาษาอังกฤษข้อเขียนที่คุณเป้ได้ทำก่อนหน้านี้ด้วย แล้วก็จะมี part ของทำ scenario ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้กับทางทีม People ด้วยนะคะ ก็จะเป็นหลาย ๆ ส่วนนำคะแนนมามาประกอบกันนะคะแต่ว่าถ้าถามณตอนนี้เลยก็อาจจะโดยประมาณได้ก็ก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่เหมือนกันค่ะ
วันนี้ก็คงได้เห็นแล้วถึงความเอาจริงเอาจังมากในการที่จะคัดสรรพนักงานมาทำงานที่ Bitkub นะฮะซึ่งก็แน่นอนแล้วครับ เมื่อมีสวัสดิการดี เมื่อมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คำนึงถึงพนักงานตลอด มันก็ต้องแลกด้วยการคัดสรรกันอย่างจริงจัง แล้วก็ถ้าเกิดใครทำไม่ดีจะถูกปั้นเป็นหุ่นไว้ตรงนี้ในนี้มีพนักงานอยู่คนหนึ่งนะฮะที่ทำพูดเล่นนะครับไม่ใช่นะครับ ก็ติดตามรายการ GOODJOBS กันได้ทาง YouTube Channel ของ ATimeOnline นะครับเราจะพาคุณไปรู้จักกับออฟฟิศดีๆ ไปดูบรรยากาศออฟฟิศที่น่าทำงาน ติดตามกันต่อไปว่าครั้งต่อไปเราจะพาไปเยี่ยมออฟฟิศไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ยังไงอะเราเราทำผิดอะไรอะทำไมอะ มาทำงานสายเลยใช่ไหม